ครับก็อย่างที่บอกแล้วนะครับตั้งแต่ต้นรายการนะครับวันนี้เราจะได้พบกับผู้แข่งขันที่เข้ารอบ 3 คนสุดท้ายของ The Star ปี 5 นะครับนั่นก็คือน้องฟลุกน้องดิวและน้องสิงโตนั่นเองครับ
และตอนนี้นะครับกำลังเข้มข้นมากเลยนะครับนะฮะลุ้นกันอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยว่าใครจะเป็นเดอะสตาร์ปี 5 คนต่อไป
ใช่แล้วครับแต่กว่า3คนนี้นะครับจะผ่านเข้ามาถึงรอบนี้เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลย
ครับผม
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาทั้ง3คนไม่ได้มีดีแค่ร้องเพลงแต่ยังมีความสามารถหลากหลายอีกด้วยครับ
ครับแล้ววันนี้นะครับพวกเขาก็มาอยู่บนเวทีของเราแห่งนี้นะครับพร้อมทั้งจะเปิดเผยตัวตนและความสามารถของเขาที่พวกเราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับที่สำคัญนะครับพวกเขามีโชว์พิเศษมาฝากพวกเราด้วยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้ง3คนสุดท้ายจาก The Star ปี 5 ครับ
ฉันเคยกลัวว่าสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอเธอไม่ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดก่อนเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ตอบแทนในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอมากพอและก็ทำให้ดีที่สุด